สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ วันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ ก็ตรงกับวันที่ 13 เมษายนค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีความสุขกายใจแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองตลอดปีค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ฐานะ การเงินมั่นคงเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม มี ความผูกพัน กับชาว มีนนะคะ ก็ได้ หมดปัญหาไปเลยนะคะได้รับ ความมั่นคง ของฐานะเศรษฐกิจการเงิน นะ ถ้าเลือกได้ ก็ได้ เลือกคนรัก เลือกคู่อุปถัมภ์ฝ่ายตรงข้าม ความมั่นคง ชีวิตสะดวกสบาย มีสถานที่ สร้าง ความมั่นคงกับชีวิตด้านการเงินรายได้ ชีวิต มีความอยู่สุขสะดวกสบาย นะ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ ด้วยรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้ง ด้วยอารมณ์ความรักอันนี้ หลงไหล ใน รูปลักษณ์ใบหน้านะความสวยความงามความหล่อนะคะ ก็ได้ พบคู่ มีการเงิน เข้ามาได้ลาภ ก็ทำให้ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนนี้ขยันต่อไป ขยันหมั่นเพียร มีแรงกระตุ้น จากความมั่นคงจากการเงิน จากหุ้นส่วนเข้ามาอุปถัมภ์การเงินแล้ว ลาภผลขยันต่อไป โชคดีจากความขยันหมั่นเพียรนี้ สิ่งที่ ปรารถนาต้องขยันต่อไปค่ะ อดีตได้เรียนรู้ กับการเริ่มต้นทำด้วยความรักอันนี้ก็ได้เฉลิมฉลองกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามกันเข้ามามีส่วนร่วมกับการงาน พึ่งพาได้ค่ะ ไปพบกับ การงานเพศตรงข้าม ร่วมยินดีร่วมการงานกันค่ะ ฐานะ การงาน ของคู่เข้ามาอุปถัมภ์ ทำให้ได้ใช้ชีวิต จับจ่ายใช้สอยงานศิลปะ นะคะงาน เกี่ยวข้องกับ การได้แต่งตัวได้สวยได้หล่อนะคะงานนี้มีการเข้ามามีส่วนร่วมงานกัน ฉลองความยินดีกับการมาร่วม การงานร่วมกัน อนาคตไม่ไกลไม่ไกลนะคะ ก็ปล่อยวางแล้วค่ะไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ความขยันหมั่นเพียร ได้ผลตอบแทน อนาคตภายภาคหน้าไม่ใกล้ไม่ไกล อดทนได้รอคอยได้ ก็ได้สร้างฝัน ของตนเองให้เป็นจริง เป็นคน มีโลกส่วนตัวสูงนะคะขยันลงมือทำต่อไป นะก็ อนาคต จะลงมือทำตามความคิดฝันค่ะ ชั่วเจ็ดที่ดีเจ็ดหนค่ะมีโครงการที่จะทำมายาวนานแล้วได้เริ่มต้น ลงมือทำค่ะ ชั่วเจ็ดที่ดีเจ็ดหนงานนี้มีเข้ามาเยอะก็ได้บริหารเองเลย หมดปัญหา ด้วยเลือดลมเมื่อจอมราชันปรากฏนะ เลือดลมกล้าขยันตนเองก็ได้ลาภการเงิน จากต่างชาติต่างแดนถิ่นมีปัญหาอะไรท่านพี่ ผู้ เข้ามาสนับสนุนความมั่นคง โดยเฉพาะผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุนให้ผ่านพ้นอุปสรรค เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนถิ่นการบริหาร มีภาระนะคะ มีเกณฑ์งานนี้ได้บริหารเองก็มีโอกาสได้ลาภใหญ่มีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินก็สบายแล้วค่ะ ได้ลาภใหญ่เลยค่ะ โรงเรือนโรงงานธุรกิจใหญ่โตนี้ หมุนมาค่ะ จะได้ทำตามความคิดฝันค่ะลงตัวแล้วค่ะดูผู้คนรายล้อมสรุปแล้วชีวิตสบายมากขึ้น ที่เหลือก็คือขยันหมั่นเพียร กับความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ จะทำให้เป็นจริงค่ะมีโครงการนานแล้วจะ ลงมือทำค่ะนะ ขยันค่ะ มีความ โชคดีจากความขยันนะโอกาสก็มีสิ่งแลกเปลี่ยน ได้มาได้ลาภใหญ่ ก็ได้พบกับ ความมั่นคง ของลาภผลใหญ่โตค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาหรือเธอเป็นไงมั่งเขาก็เป็น เป็นผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่คนนี้ การเงินมั่นคงค่ะ เมื่อพระพฤหัสราชาโชคมีโชคดังราชาไม่ต้องซื้อไม่หาก็มาเองค่ะ ความ มั่นคงกับปัญญานะมีปัญญานะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินแล้วค่ะเป็นเศรษฐีค่ะคนทางไกลนะคะ เป็นบริวารกันมาก่อนนะคราวนี้ก็ มีชื่อเสียงนะด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถได้ลาภ งานทางไกลงานต่างประเทศค่ะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะพระพฤหัสราชาโชค มีโชค ดังราชาด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง การเงิน ดีมากได้มาจากปัญญาเป็น เพื่อนเก่าทางไกลกันมาก่อนค่ะ New Beginning ค่ะชีวิตใหม่เริ่มต้นแล้วค่ะ พี่สันติสุขเกิดขึ้นที่ใจเราค่ะ Grow Mindset เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ มีวัยไล่เลี่ยกันค่ะ เพื่อนเก่าทางไกลค่ะตอนนี้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะ โชคดีค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงค่ะ